สวัสดีครับทุกคน คืนนี้ผมอยากจะพาไปรู้จักกับหนึ่งในสถานที่ที่หลายคนอาจเคยได้ยินชื่อ แต่ไม่กล้าไปสัมผัสด้วยตัวเอง ที่แห่งนั้นคือ หมู่บ้านผีมอญในจังหวัดกาญจนบุรี หมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้ ตั้งอยู่ลึกเข้าไปในอำเภอใกล้ชายแดนไทยพม่า เป็นพื้นที่ที่ชาวมอญอพยพเข้ามาตั้งรกราก ตั้งแต่ช่วงสงคราม ปลายกรุงศรีอยุธยา ต้นรัตนโกสินทร์ พวกเขาหนีการกวาดต้อน และความวุ่นวายจากฝั่งพม่า ข้ามแม่น้ำแควเข้ามา สร้างบ้านเรือนด้วยไม้ไผ่ หลังคามุงจาก และใช้ชีวิตเรียบง่ายตามวิถีดั้งเดิม สิ่งหนึ่งที่ชาวมอญเคร่งครัดมาก คือ ความเชื่อเรื่องวิญญาณบรรพบุรุษ ชาวบ้านเชื่อว่า เมื่อใครเสียชีวิต วิญญาณจะยังวนเวียนเฝ้าดูแลลูกหลาน หากไม่ได้ทำพิธีเซ่นไหว้ตามจารีต วิญญาณนั้นจะไม่สงบ และอาจตามหลอกหลอนคนในครอบครัว หมู่บ้านนี้เคยรุ่งเรืองอยู่ช่วงหนึ่ง มีวัดมอญกลางหมู่บ้านที่ใช้ทั้งเป็นที่ประกอบพิธีกรรม และเป็นสถานที่ประชุมของคนในชุมชน เสียงกลองมอญและเสียงสวดในภาษามอญดังทุกเทศกาล แต่ความสงบกลับไม่ยาวนาน เมื่อประมาณเกือบ100 ปีก่อน เกิดโรคหาระบาดในพื้นที่ ชาวบ้านล้มตายแทบทั้งหมู่บ้าน บางบันทึกเก่าที่คนเฒ่าคนแก่เล่าต่อกันมา บอกว่ามีศพมากมาย จนต้องฝังรวมกันโดยไม่มีพิธี บางร่างถูกเผาแบบรีบร้อน เพราะกลัวโรคจะลุกลาม ทำให้วิญญาณจำนวนมากไม่ได้รับการส่งไปอย่างถูกต้องตามความเชื่อมอญ หลังเหตุการณ์นั้น หมู่บ้านก็แทบร้าง เหลือเพียงบ้านไม้เก่าที่ถูกทิ้งร้าง วัดที่ถูกปกคลุมด้วยเถาวัลย์และสุสานที่มีแค่เจดีย์ปูนเล็กๆ เรียงรายอยู่เงียบงัน เวลาผ่านไป ไม่มีใครกล้าเข้าไปอยู่ใหม่ คนท้องถิ่นเล่าว่า ยามค่ำคืน มักได้ยินเสียงกลองมอญดังขึ้นเองจากในวัดร้าง บางคนเห็นขบวนศพชาวมอญเดินเรียงแถวเข้าหมู่บ้านในคืนพระจันทร์เต็มดวง และบางครั้งมีเสียงผู้หญิงร้องไห้คร่ำครวญเป็นภาษามอญลอยมาตามลมจากสุสานเก่า คนในพื้นที่จึงเรียกกันติดปากว่า หมู่บ้านผีมอญ ไม่ใช่เพราะมีคนมอญอาศัยอยู่ แต่เพราะพวกเขาเชื่อว่า ทั้งหมู่บ้านเต็มไปด้วยวิญญาณชาวมอญที่ยังไม่ไปไหนเลย แม้แต่ดวงเดียว ผมจำได้ว่า วันนั้นเราไปถึงหมู่บ้านตอนใกล้ค่ำ ฟ้าเริ่มเปลี่ยนเป็นสีส้มคล้ำ ลมจากแม่น้ำแควพัดเย็น แต่กลับไม่สดชื่นอย่างที่คิด บรรยากาศเงียบเกินไป ไม่มีเสียงหมาเห่า ไม่มีเสียงไก่ขัน มีเพียงเสียงลมที่ลอดผ่านช่องไม้เก่าๆของบ้านร้าง ตอนเดินเข้าไปในตัวหมู่บ้าน บ้านทุกหลังดูเหมือนถูกทิ้งไว้กลางเวลา ประตูไม้บางบานยังแง้มเหมือนเจ้าของเพิ่งออกไป บนฝาผนังมีรอยมือคล้ำๆเหมือนถูกแต้มด้วยเถ้าถ่าน ใยแมงมุมเต็มเสา และกลิ่นชื้นเหม็นอับ เหมือนผสมกลิ่นควันไฟเก่าๆ เพื่อนคนหนึ่งของผมลองส่องไฟฉายเข้าไปในบ้านร้างหลังใหญ่ เราเห็นเงาคน ผู้หญิงนั่งอยู่ตรงเสาในบ้านจริงๆ แต่พอไฟฉายเลื่อนไปอีกเสี้ยววินาที กลับว่างเปล่า จากนั้นเราเดินต่อไปที่วัดร้างกลางหมู่บ้าน ซึ่งมีเจดีย์เล็กๆ เรียงรายเหมือนสุสาน ทันทีที่ก้าวเข้าไป เสียงกลองมอญก็ดังขึ้นเอง เสียงนั้นดังใกล้มาก เหมือนมีใครกำลังตีกลองอยู่ในโบสถ์เก่า แต่พอผลักประตูไม้เข้าไป กลับไม่มีใคร ผมยืนฟังชัดๆ หัวใจเต้นแรง ตอนนั้นเองผมได้ยินเสียงสวดเป็นภาษามอญดังแทรกขึ้นมา ฟังไม่ออกหรอกครับว่าพูดว่าอะไร แต่เสียงนั้นเหมือนคนเป็นสิบๆกำลังสวดพร้อมกัน เสียงเย็นๆก้องสะท้อนในหู แต่สิ่งที่ทำให้ผมแทบล้มทั้งยืนคือ เงาของผู้คนในชุดมอญโบราณเต็มไปหมดในโบสถ์ทั้งที่ตาเปล่ามองไม่เห็นอะไรเลย เราตัดสินใจรีบออกมา แต่ก่อนถึงรถมีบางอย่างเกิดขึ้นกับผมโดยตรง ผมรู้สึกว่ามีมือเย็นๆมาจับที่หัวไหล่ พอหันกลับไป เห็นเป็นเงาผู้หญิงร่างเล็ก ผมยาว สวมผ้าถุงแบบมอญเก่าๆ ยืนมองตรงมาที่ผม แต่ใบหน้ากลับเบลอๆ คล้ายถูกเผาไหม้ เธอกระซิบเสียงแผ่วที่ข้างหู เหมือนพูดภาษามอญ เสียงนั้นสั่นจนผมฟังไม่ออก แต่เพื่อนผมได้ยินด้วย เขาบอกเหมือนคำว่า กลับไป เราวิ่งขึ้นรถทันที ตอนสตาร์ทรถเสียงกลองมอญยังดังตามมาเหมือนวิ่งไล่หลัง หลังจากที่เราขับรถหนีออกจากหมู่บ้านในคืนนั้น ถนนเส้นเล็กๆ ที่คดเคี้ยวเหมือนยาวนานกว่าปกติ ผมพยายามไม่หันกลับไปมอง แต่ก็อดไม่ได้ ในกระจกข้างรถ ผมยังเห็นเงาคนเป็นแถวๆ ยืนมองตามมา บางเงายกมือเหมือนโบก บางเงาก้มหน้าเหมือนกำลังร่ำไห้ เสียงกลองมอญค่อยๆเบาลงจนหายไป พร้อมกับแสงไฟหมู่บ้านที่จางหายอยู่ข้างหลัง ตอนกลับมาถึงที่พักไม่มีใครพูดอะไรเลย ทุกคนเงียบ เหมือนเราต่างก็ไม่อยากเชื่อในสิ่งที่เจอ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่า มันจริงเกินกว่าจะเป็นแค่เรื่องเล่า คืนนั้นผมฝันเห็นผู้หญิงมอญที่จับไหล่ผมยืนอยู่ปลายเตียง เธอไม่พูดอะไร เพียงแต่ยกมือไหว้ เหมือนต้องการจะบอกลาหรือขออะไรบางอย่างจากผม พอตื่นขึ้นมาที่หัวเตียงมีเศษผ้าเก่าๆ สีซีดวางอยู่ ทั้งๆที่ผมไม่เคยเอาอะไรมาจากหมู่บ้านนั้นเลย สิ่งที่เกิดขึ้นทำให้ผมเข้าใจว่า หมู่บ้านผีมอญไม่ได้เป็นเพียงชื่อเรียกเล่นๆ แต่มันคือสถานที่ที่เต็มไปด้วยวิญญาณชาวมอญที่ยังไม่ได้รับการส่งไปอย่างสงบ ทุกคนยังคงรอ รอพิธีกรรมที่ถูกต้อง รอเสียงสวด รอการไหว้บรรพบุรุษจากลูกหลานที่ไม่เคยกลับมา บางครั้งผมคิดว่าพวกเขาอาจไม่ได้ต้องการหลอกหลอน แต่เพราะพวกเขายังคงอยู่ และอยากให้ใครสักคนรับรู้ว่า ที่นี่ยังมีชีวิต มีความทรงจำ และมีความผูกพันของคนรุ่นก่อนอยู่ หลังจากเรื่องนี้ ผมไม่เคยกล้าเข้าไปที่หมู่บ้านนั้นอีกเลย และหากใครคิดจะลองไป ผมอยากจะเตือนไว้ว่า จงอย่าไปลบหลู่ อย่าไปท้าทาย เพราะสิ่งที่คุณจะเจอ อาจไม่ได้เป็นเพียงภาพหลอนหรือเสียงลมพัด แต่มันอาจเป็นสายตาของใครบางคนที่กำลังเฝ้ามองคุณอยู่จริงๆ